สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กี้พาทุกคนมาอยู่ที่วัดโปรดสัตว์นะคะ วัดนี้นี่ผัดวันประกันพรุ่ง โอ้โห แล้วก็จริงๆก็ผ่านไปผ่านมาหลายรอบมากทีเดียว ไม่มีโอกาสได้แวะเข้ามาสักทีนะคะ ก็ วันนี้ได้แวะเข้ามาละ ตรงนี้เป็นบริเวณของวัดโปรดสัตว์นะคะ พอเข้ามาในนี้กี้เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเขามีการแบ่งชัดเจนนะคะ ในส่วนของโบราณสถานกับในส่วนของวัดที่ ยังมีพระสงฆ์ประจำพรรษาอยู่ ลักษณะคล้ายๆการแบ่งของวัดธรรมารามอะ เวลาใครไปวัดธรรมารามจะเห็นว่า มันจะมีในส่วนของโบราณสถาน กับในส่วนของพุทธาวาสนะคะ ก็คือส่วนโบราณสถานก็คือไอ้ฝั่งทางด้านตะวันตกของถนนที่มันกั้นกลางนะคะ ส่วนวัดนี้เนี่ย อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กี้พูดไม่จบ แล้วก็ในส่วนของฝั่งที่อยู่ติดน้ำอะคือพระสงฆ์จะอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเขตพุทธาวาส ส่วนที่วัดโปรดสัตว์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ประตูทางเข้าเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยเลี้ยวขวามามันจะมีประตูทางเข้านะคะ ที่เขาขายดอกไม้ธูปเทียนกันด้านหน้านะคะ พอเข้ามาจะเจอในส่วนของเจดีย์ประธานกับอุโบสถหลังนี้เห็นไหมคะ แล้วก็มีพวกวิหารที่ประดิษฐานพระสังฆจายอยู่ริมโน้นนะคะ แล้วก็นี้เป็นวิหารที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางป่าเลไล แล้วก็ ฝั่งกันนี้เห็นไหมคะ ขวามือของเราเห็นไหมคะ จะเป็นในส่วนของเขตพุทธาวาส ก็หมายถึงว่าพระสงฆ์อยู่ในนี้กันนะคะ มีกะมีการทำกิจต่างๆนานาของสงฆ์อยู่ มีกุฏิ มีศาลาการประเรียน มีเอ่อ มีอะไรล่ะ หอระฆังเนี่ย คือโซนนี้จะเป็นส่วนของเขตพุทธาวาสเขา จะสังเกตดูว่าซุ้มประตูยังเป็นแบบ แบบอยุธยาอยู่เลย เห็นไหมคะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึง กี้คาดว่าตรงนี้น่าเป็นจุดไฮไลท์อะของที่วัดโปรดสัตว์แห่งนี้นะคะ สังเกตดูว่า ตรงนี้จะมีเป็นต้นโพอยู่สองต้นคู่กัน แล้วก็ตรงนี้จะมีเจดีย์ เก่าๆอยู่อันหนึ่งอัน เห็นไหมคะ ส่วนทางด้านนู้นที่ทุกคนเห็นน่ะ ทะลุเอ่อมองข้ามไอ้กำแพงนั้นออกไปอ่ะ มันจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ เส้นที่วิ่งเข้าไปกรุงเทพอะค่ะ อันนั้นคือสะพาน ยืนตรงนี้จะเห็นไหมวะ เดี๋ยวกี้พาเดินไปดู เดี๋ยวผ่านไปตรงนี้นะคะ คือในส่วนของฝั่งโบราณสถานเนี่ย เขาจะปิดล็อกประตูไม่ให้เราเดินไปริมน้ำ ถ้าเราจะไปริมน้ำเราต้องเดินไปเขตพุทธาวาส แต่กี้คิดว่ากี้คงไม่เดินไปหรอกนะคะ อยู่ตรงนี้ก็พอละ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแนวแบบนี้หมดเลย แม่น้ำตรงนี้ก็คือเจ้าพระยา เห็นไหมคะ ไอ้ส่วนสะพานตรงนั้นคือสะพานที่เราข้ามมา สะพานบางปะอินนะคะ ข้ามมานะคะ แล้วถ้าทุกคนสังเกตดูก็จะเห็นว่าด้านหน้ามันก็จะมีวัดอยู่อีกวัดหนึ่ง เอาจริงๆนะ วัดอะไรก็ไม่รู้อะ กี้ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไร มองไม่เห็นป้ายด้วยนะคะ ปกติวัดอาจจะต้องมีป้ายอยู่ด้านหน้าวัด ใหญ่ๆเลย แต่วัดนี้ไม่เห็นป้ายอยู่ด้านหน้าวัด แต่คนที่รู้จะรู้ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นวัดอะไร แต่กี้ไม่รู้จริงๆอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไร เดี๋ยวใส่ให้ในรายละเอียดละกันนะคะ นาทีที่ สองจุดห้าแปด วัดฝั่งตรงข้ามวัดอะไรไม่รู้อะ ความสำคัญของวัดโปรดสัตว์คืออะไร อะ คุยมาซะเยอะแยะตะแปะไปละ เดี๋ยวไม่ได้คุยเรื่องสำคัญสักที อ้อ ทุกคนคะ เดี๋ยวกี้ให้ดูอันนี้ก่อน คุยเรื่องนี้ให้มันจบๆไปก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเมื่อกี้ที่กี้พูดว่าตรงนี้มันมีในส่วนของ เนี่ยค่ะต้นโพอยู่ น่าจะเป็นต้นโพเก่าเลยแหละนะคะแล้วก็มีการแบบดูแลจากทางวัดอย่างดีนะคะ อันนี้มีเศียรพระอยู่ทุกคนเห็นปะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่วัดโปรดสัตว์ด้วยนะคะแต่กี้จำได้ว่ากี้เคยเห็นภาพแบบนี้ที่เขาถ่ายออกไปอ่ะมันจะเป็น สีเก่าๆแต่นี่น่าจะมีการมาลงรักปิดทองสวยงาม ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นไฮไลท์ของที่วัดโปรดสัตว์แห่งนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน มีพระสงฆ์เดินขึ้นไปบนอุโบสถด้วยนะคะเอ๊ะท่านจะเดินขึ้นไปหรือเปล่าเห็นท่านเดินไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวที่พาเดินไปดูตรงหน้าริมน้ำนิดนึงนะคะ อยากให้เห็นจุดริมน้ำเราจะได้คุยเรื่องนี้กันได้แบบว่าเข้าอกเข้าใจกันได้ง่ายหน่อย เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะเห็นไหมวัดน้ำเจ้าพระยา เห็นไหมคะตรงนี้นะคะแล้วก็ วัดนี้เนี่ยจะมีความสำคัญนะคะเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินของเราในขณะที่ท่านทรง ยังเป็นยศของพญาวชิรปราการท่านก็คือแบบ มาตั้งค่ายอยู่ที่นี่นะคะมาตั้งค่ายอยู่ที่นี่แล้วถ้ากี้จำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นอ่ะคนที่มาด้วยเนี่ยจะเป็น พญากำแพงเพชรนะคะมาตั้งค่ายอยู่ที่นี่พระเจ้าเอกทัตให้ให้มาตั้งค่ายอยู่ที่นี่เพื่อเพื่อต้านทัพพม่าแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวเป็นเหตุให้พญากำแพงเพชรเนี่ยเสียชีวิตณจุดนี้ที่วัดโปรดสัตว์แห่งนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ขยับจากตรงจุดนี้ไปที่วัดพิชัยนะคะประมาณนั้นเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับ สมเด็จพระเจ้าตากในขณะที่ท่านยังทรงยศเป็นพญาวชิรปราการนะคะจุดนี้แหละค่ะคือวัดโปรดสัตว์เนี่ยแหละ ทุกคนเชื่อไหมว่า พี่ม่าเนี่ย ตั้งทัพมาจนประชิดเราถึงขนาดนี้เลยนะอย่าลืมนะคะจากจุดนี้เข้าไปถึงกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ไม่ไกลเลยนะคะนิดเดียวเองอะจากตรงเนี้ยไปอะไปตามเรือเนี่ยไปแบบล่องไปเรื่อยๆก็จะไปถึงป้อมเพชรนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือเจ้าพระยาที่อยู่บริเวณหน้าวัดโปรดสัตว์ อ่ะโอเคค่ะทุกคน หอมปากหอมคอนะคะ แต่กี้ขอไปไหว้พระพุทธรูปในอุโบสถแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะโอเคค่ะ